สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various ค่ะ วันนี้คุณยาย ได้ต้น มะนาวแป้น ไม่มีเมล็ดค่ะ คุณยายก็จะมาลงปลูกให้ดูนะคะ ว่าปลูกอย่างไรจะให้เขาเติบโตรวดเร็วนะคะ ต้นเป็นพุ่มงามนะคะ แล้วก็มีลูกเยอะๆ มีผลเยอะๆนะคะ ว่าคุณยายใช้สูตร ดินผสมอะไรบ้างนะคะเอาละเราเริ่มแรกเลยค่ะ กระถาง ใครที่ไม่มีที่ใหญ่ๆนะคะ ก็ปลูกมะนาวทานได้ ก็ใช้กระถาง อันนี้กระถางประมาณ 30 เซนค่ะนะคะ 30 กว่าเซน เกินกว่า 1 ฟุตนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ สามารถปลูกได้ละ เราก็ใส่มะพร้าวสับลงไปเลยค่ะ รองก้นกระถางค่ะ มะพร้าวสับนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวสับ เสร็จแล้วจากมะพร้าวสับนะคะ คุณยายก็จะบำรุงให้เขาด้วย ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ นะคะ เอาเรามาดูวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกนะคะ คุณยายก็ บำรุงเต็มพิกัดเลยค่ะ มีดินค่ะ ดินถุงธรรมดาเนี่ยค่ะ 2 ส่วนนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าว 1 ส่วน กาบมะพร้าว 1 ส่วนค่ะ มีทรายหยาบครึ่งส่วนนะคะ ปุ๋ยเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกเมื่อกี้อีกครึ่งส่วนนะคะ แล้วคุณยายก็บำรุงด้วยเปลือกไข่ค่ะ อีกครึ่งส่วนนะคะ ดิน2นะ ขุยมะพร้าว1นะคะ มะพร้าวสับ1นะคะ ทรายครึ่งส่วนนะคะ ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน แล้วก็ เปลือกไข่ครึ่งส่วนค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ คลุกเคล้า เขาชอบดินที่มีทรายนะคะ ดินทราย เราก็ใส่ทรายให้เขาซะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เขาก็ชอบดินร่วนนะคะ เราก็มีขุยมะพร้าวนะคะ มีกาบมะพร้าวนะคะ ขยี้ให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ขยี้ให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ง่ายสุดเลยค่ะ ใช้มือเนี่ยค่ะ ง่ายที่สุดละนะคะ เราจะได้ ขยี้ส่วนผสมต่างๆนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ปุ๋ยคอกนั้นเรา รองที่ก้นกระถางด้วยนะคะ เวลารากเขาหยั่งลงไปถึง เขาก็จะได้ มีอาหารรับประทานนะคะ เขาจะได้โตอย่างรวดเร็วนะคะ ประมาณสัก 4-5 เดือนเขาก็จะออกผลแล้วค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวเป็น มะนาว โทษทีนะคะ เป็นมะนาวแป้นนะคะ ที่ ไร้เมล็ดค่ะ ไม่มีเมล็ดค่ะ เปลือกจะบางค่ะ มะนาวพันธุ์นี้นะคะ เปลือกบาง น้ำเยอะค่ะ บางพันธุ์จะเปลือกหนาเม็ดเยอะนะคะ แต่พันธุ์นี้จะเปลือกบางนะคะ น้ำเยอะค่ะ เอาละพอคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย กระถางนี้ค่อนข้างจุนะคะ ค่อนข้างจุ แต่คุณยายเทลงไปเลยค่ะ จุมากเลยค่ะ ยังไม่พอเลยค่ะ แต่คุณยายเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เพราะรู้ว่ากระถางนี้จุมาก ก็เตรียมดิน ส่วนผสมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนผสมเหมือนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เหมือนเดิม ใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าอย่าให้เต็มกระถางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เรารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลกระชอก ออกนอกกระถางนะคะ ใส่ลงไปให้ได้สัก เหลือนะคะ เหลือ จากขอบกระถางลงมาสัก 2-3 นิ้วนะคะ เผื่อเอาไว้เวลารดน้ำกับเผื่อไว้ตอนที่เราเติมปุ๋ยให้เขานะคะ ส่วนผสมก็อย่างที่คุณยาย บอกไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยละ ใส่วัสดุปลูกไปละ เราก็นำ ต้นเขาลงเลยค่ะนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางกระถางค่ะ ให้อยู่กึ่งกลาง ก็ทำเป็นรูนะคะ ทำเป็นรู ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกยังไม่พอนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเริ่มปลูกใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งวางเขาไว้กลางแดดนะคะ เอาวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ มีแดดค่ะ มีแดด แต่ว่าแดดอย่าเพิ่งจัดค่ะ เพราะว่าเขาผ่านการขนส่ง เขาส่งมาทางไปรษณีย์ค่ะ คุณยายสั่งมาส่งมาทางไปรษณีย์ น้องเขาก็เดินทางมาสมบุกสมบันนะคะ มาจากสกลนครค่ะ นี่สั่งมาจากสกลนครเลยนะคะ มาถึงกรุงเทพนี่ก็คงเหนื่อยเนาะ น้องก็คงเหนื่อย เดี๋ยวเราก็ให้น้องเขาพักผ่อนนะคะ อยู่ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ เอาละวัสดุปลูกก็ประมาณนี้ค่ะ เผื่อที่ไว้เติมปุ๋ยนะคะ เผื่อที่เอาไว้สำหรับที่เวลาเรารดน้ำจะได้ไม่ไหลนะคะ ดินจะได้ไม่ไหลออกนอกกระถางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำค่ะ คุณยายก็ลองไม่เรียบร้อยแล้วก้นกระถางรดน้ำจะได้ไม่เฉอะแฉะ นะคะ รดให้ชุ่มค่ะครั้งแรก เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะวางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนที่เขา เริ่มที่จะออกดอกออกผล คุณยายก็จะมาทำการ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ดูแลน้องเขาให้ดูนะคะว่าทำอย่างไรจะเร่งให้เขาออกดอกออกผลนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ จะได้มีสาระดีๆมานำเสนอในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ